เพิ่งคุยกับผมตอนนี้
เดี๋ยวค่ะ อันนี้ผู้หญิงซับเหงื่อให้ไม่มีใครกินสงสัยจะชินใช่ไหมคะ
ครับ
ชินแล้ว
บอกเลยผมชอบคนเชียงใหม่มาก
เหรอคะ
เขาเป็นคนมันในนะ
ทำไม
คือ คือมันนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว ดู
คุณนี่
ดูข้างหน้า
คุณนี่เข้าใจคำว่ามันในใช่ไหมครับคือมันอ่ะมันจะแบบจะเต้นยังไงดี
อ่ะ
แบบ แล้วพยายามยิ้มว่าเฮ้ย
คือ จากข้างในไงความรู้สึก
แต่บอกเรานะว่าเฮ้ยพี่สนุกมากแต่
อ่ะ
แล้วจังหวะแล้วจังหวะเรากระแทกกับเขาแบบ
อ่ะ อ่ะไหนชาวเชียงใหม่มันในปรบมือดังๆหน่อยแล้ว โอ้จริงๆก็มันในเหมือนกันใช่ไหมคะ อ่ะตอนนี้เมื่อสักครู่นี้สนุกสนานมากแล้วและหลายคนบอกว่าจ้า
พี่พี่ ผมบอกเลยว่า
ช้า
วันนี้ ผมทำงานในวงการมา
กินน้ำก่อนไหมกินน้ำก่อน
ได้ได้แป๊บนึง
เออเออ
ผมทำงานในวงการมามาเชียงใหม่ไม่เคยเห็นคนเชียงใหม่เต้นจริง
เออ เออ
เนี่ยเพลงต่อไปผมจะร้องอีกเพลงนะผมขอพี่ได้ไหม
จริงเหรอ
ผมขอร้องอีกเพลงนี้ผมบอกผมบอก เออ
ตอนนี้เนี่ยพี่ตั้มบอกว่าพี่ตั้มอ่ะเขาจะแบบว่า special อีกหนึ่งเพลงดีป่ะดีป่ะ แต่ว่าถ้าชาวเชียงใหม่ไม่เต้นเขาก็ไม่ร้องโอเคป่ะ อ้าว
เอา เอาตรงมา ไม่ต้องตอบหรอกเสียงเนี้ยผมว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
มันในข้างหน้าแน่นอนถูกไหมคะ
เอางี้เพลงนี้เนี่ยเรามอบให้เลยนะฮะสำหรับเรียกว่าคุณลูกค้า
เหรอ ค่ะ
Perfect Bar เขาตอบโจทย์คนอายุสามสิบอัพขึ้นไป
ค่ะ โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ใส่ perfect bar เหมือนกันเดี๋ยวขยับถอยหลังก่อน
สามสิบอัพเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะมีปีกแล้วมีปีกแล้ว
ยังไงคะ ไม่มีค่ะ
ต้องมีไม่จริง แม่ผมมีแต่ยี่สิบแปดแล้ว
อืม <laughs> แล้วมองหน้าพี่ทำไมล่ะคะ
ฮะ
ยังไม่ถึงยี่สิบแปด
ยังไม่ถึงใช่ไหม
อีกหนึ่งเดือน
เพื่ออะไรเนี่ยพี่พูดเพื่ออะไรมันก็ใกล้ๆกัน
<laughs> เอออ่ะตอนนี้บอกว่าเดี๋ยวจะแถมให้อีกหนึ่งเพลง
ถูกต้องแต่อยากเห็นคนเชียงใหม่เต้น เดี๋ยวผมจะลงไปเต้นด้วยเลยถ้าตรงไหนเต้นแรง
หรือจะคณะผู้บริหารจะเต้นนำเลยดีคะ
นี่คณะผู้บริหารแล้วเนี่ยทำไมไม่บอกผมผมไปเด้าตรงนั้นหลายทีมากพี่
ค่ะ <laughs> ก็ว่าจะบอกอยู่ ขยิบตาแล้ว
แล้วแล้วงานหน้าถ้าไม่ได้มาแล้วเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยนะ
เหมือนกันออกคู่
บอกก่อนด้วยสวัสดีนะครับ
เมื่อกี้ยืนตรงนี้ขยิบตาแล้วแต่ไม่ทันแต่เห็นเท้าสะบัดไปอยู่
ทีมได้เหรอ ไม่รู้แหละผมรู้สึกว่าข้างๆตรงนี้เปียก
ค่ะเปีย
ด้วยเหงื่อและน้ำลายผม เปียกเลยขอโทษด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอโทษด้วย
โอเคเดี๋ยวจะแถมมาอีกหนึ่งบทเพลงนะคะ
ครับ
หายเหนื่อยยังคะ
หายแล้วพี่เห็นหน้าพี่ผมก็หายแล้วฮะ
โอเคค่ะ หน้าอกหรือหน้าตาคะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนเพลงต่อไปนี้สามสิบยังแจ๋วอย่าให้ผมเต้นเหนื่อยคนเดียวนะครับ ตรงนี้สาวเชียงใหม่ อย่ามันในอย่างนี้ไม่เอา ไม่เอา นิ้วเดียวก็เต้นได้ นิ้วเดียวก็เต้นได้พร้อมยังทุกคน เสียงดังพอจะแตก พร้อมแล้วหรือยังทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไป ไอ้เจ้าไอ้เจ้าพอทราบอายุควันตาเอ้ยพี่ ตาเฮ้ย อายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวย ยังแต่งยังตึงตึงตังและน้องเอ้ยข้าวจังข้าวตังมวย ยิ้มยังหวานสวยบ้าป่วยยังทำตาแป๋วทุกคน มาโชว์ใครจะ เท่าไหร่ ยอดเจ้าเสียจนมา จี โอ้แม่มาพร้าวเนื้อตันและน้องเอ้ยมาผ่อนเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองสิบสามสิบดูสิยังสวย คุณพี่ลุกขึ้นมาเต้นเลย โอ้โหชอบชุดพี่มากด้วย เฮ้เฮ้เฮ้ ปะโชใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วเท่าไหร่ครับพี่ ห้าสิบ ห้าสิบแจ๋วแจ๋วที่จะมา โอ้โห โอ้แม่มาพร้าวเนื้อตันและน้องเอ๋ยมาเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสอง สามสิบดูสิยังสวย ขอเสียงปรบมือให้คุณพี่หน่อยครับผม สวัสดีครับพี่คนเชียงใหม่ป่ะครับ
คนเชียงใหม่เจ้า
โหพี่เป็นตัวแทนคนเชียงใหม่นี่กู้หน้ากู้ตาให้คนทั้งจังหวัดเลยนะครับเนี่ย สุดยอดเลยพี่เป็นเหมือนของดีประจำจังหวัดเลยนะฮะวันนี้ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อวรานนท์เจ้า
วรานนท์กับวราวุธครับผม ชื่อเข้ากันง่ายแต่ไม่รู้ว่าอย่างอื่นเข้ากันได้หรือเปล่า ตรงนี้นะฮะ คุณพี่ครับ คุณพี่เป็นลูกค้าอยู่ที่นี่หรือว่ายังไงครับวันนี้
ก็ตั้งใจมาดูวราวุธนี่แหละค่ะ
นอกจากเป็นของดีประจำจังหวัดแล้วเธอยังมีรสนิยมมากด้วยนะฮะในการพบเจอกับศิลปินขอบคุณมากๆขอเสียงปรบมือให้คุณพี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ได้ถ่ายรูปได้ครับ
ค่ะ ยิ่งกว่าเล่นเกมอีกนะ
เออคุณพี่ครับหน้าผมหายไปครึ่งครับพี่
<laughs> ตายแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะหน้าหายไปครึ่งนึงขออนุญาตเช็ดนะคะ
ใช่
ขออนุญาตนะคะ
ช่างภาพขออีกภาพได้ครับพี่
ค่ะ โอ้โห พิตตี้ไม่น่าจ้างมาเลยพูดเลยค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานนะฮะมงคลสมรสระหว่างวรานนท์และวราวุธนะฮะ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใจเย็นๆ ขออนุญาตนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตนะคะ
เออแต่งงานทีเดียวสองคนเลยได้ไหมครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะซับอีกไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะ ตอนนี้นะคะสาวๆคะเมื่อสักครู่นี้ กู้หน้ากันไปแล้วเนาะชาวจังหวัดเชียงใหม่เป็นไง
ใช่
คุณพี่ท่านนี้
การแต่งตัวของพี่แบบว่าสุดยอด
เขารู้ได้ไงว่าทีมเราจะมาทีมนี้
ฮะ
<laughs> โอ้
ฮะ
แอบเห็นใน leaflet ใช่ไหมคะ
อื
อืมได้ตอนไหนคะหนูยังไม่ได้แจกเลย
ม
<laughs> นอนเล่น
ผมรักเขามากนะแต่งตัวแบบถูกสีถูกตีมานะเห็นไหม
ใช่ค่ะ
การแต่งตัวของเขาไม่ธรรมดา
สีม่วงเหมือนกันเลย
ผมอยากเห็นแฟชั่นเล่มไหนที่พี่ดูมาผมอยากรู้มันเป็นแฟชั่นที่แบบสุดยอดมาก
ใหม่ล่าสุดอ่ะตอนนี้ค่ะขอตัวแทนสักประมาณหกท่าน
ๆมาล่าสุด เอาขึ้นมาทำอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมค่ะ
หกท่านขึ้นมาเล่นเกม
ค่ะ
ตรงนี้ใครครับใจกล้านะฮะขึ้นมาเลยครับ
ขอหกค่ะหกท่านค่ะ
คุณพี่ถือกล้องมาแล้วพี่จะขึ้นเวทีใช่ไหมครับเนี่ย
วางกล้องเลยค่ะ
อ๋อพี่จะมานั่งตรงนี้
อ๋อจะนั่ง
โอ้โห
ด้านหน้าด้านหน้าเล่นไหมคะ
มาแล้วหนึ่งท่านครับเชิญครับหนึ่งท่านแล้ว
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
อ่ามาครับ
สองค่ะ
สองท่าน
ระวังเดิน
ตอนนี้สามนะฮะเหลืออีกสามท่านครับอีกสามท่านเอาหนูขึ้นมา
อยากเล่นด้วยเล่นด้วยค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบตรงนี้เหยียบตรงนี้อึ๊บแล้วเหยียบอ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าคุณพี่เล่นด้วย
ผู้ชายมีไหมคะผู้ชายผู้ชายค่ะ <laughs> มีไหมคะ
ผู้ชายเหรอฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะหาก่อนหาก่อน
ค่ะ ฮัลโหลเชียงใหม่ไม่มีผู้ชายเหรอคะ
นั่นที่พี่พี่ผู้ชายยืนอยู่นั่นพี่เป็นกันเหรอครับเนี่ยไม่นะทางไหนทางไหนครับมีอาสาสมัครผู้ชายใจกล้าไหมครับขึ้นมาร่วมเล่นเกมกับเรานะครับ
<laughs> มีไหมคะทุกคนหลบหลังหน้าแฟนหมดเลยนะคะ
ของรางวัลของเราวันนี้
ผู้หญิงก็ได้เอาผู้หญิงก็ได้
มีให้แน่นๆคุณพี่ท่านนั้นไหมได้นะพี่มาเลยพี่เสื้อแดง
มาเลยค่ะมาค่ะ
มาคุณพี่ผู้ชายก็เล่นได้นะครับอย่าเอาของรางวัลไปให้แฟนไงหรือคุณพี่จะใส่เองก็ได้เหมือนผมผมก็ใส่เหมือนกันนะชุดชั้นใน
เชิญค่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้กล้าของเราหน่อยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครบแล้ว
ครับ ครับเออเออระวังครับเนี่ยสะดุดรักอีกแล้วอะ
โอ้ นั่นน่ะไม่ได้เลยแฟนเขาก็ยืนตรงนั้นล่ะ
โอ้โห ครบแล้วครับ โอ้ยขอโทษพี่ด้วยครับ
<laughs>
ฝากกระเป๋ากันไหมฮะครับผมมีเงินอยู่เท่าไหร่ในนี้
เดี๋ยว สามร้อย
โอ้โหไม่มีไม่มีงั้นเก็บไว้ที่ตัวอ่ะ
ตอนนี้ไงอะไรเขากำลังมาแรงๆค่ะ
ตอนนี้อย่างที่ผมบอก The Mask Singer กำลังมาเลยเนี่ยวันนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เข้าแข่งขันของเราที่ขึ้นมาตรงนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าธีมนี้เลย
ค่ะ
The Mask Singer
ถูกต้อง
by Sabina
ว้า
เออ
ว
เราจะทำไมครับพี่อธิบายที
กติกาของเราค่ะง่ายๆจะมีถุงเป็น gift set เนี่ยด้านในจะเป็นอุปกรณ์การแต่งตัวค่ะ
ครับ
พร้อมกับชุดชั้นใน by Sabina
ครับ
แต่ไม่ได้หมายถึงว่าให้พี่ต้องถอดออกหมดนะคะ
ใช่หลายคนบอกว่าเอ๊ะเกม The Mask Singer เอาชุดชั้นในมาผูกหน้าหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะไม่ใช่เดี๋ยวเรามีหน้ากากให้ด้วย
อาจจะดังวันนี้เลยนะที่เชียงใหม่เป็นวันแรกถ้าเอามาผูกหน้า
ใช่ฮะ
ก็คือเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าขอไปค่ะ
ครับ
ก็คือใส่ทับไปเลย
ครับ
นะคะแล้วก็ใส่อุปกรณ์ให้ครบเครื่อง หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมีการเดินมินิแฟชั่นโชว์กันที่นี่ค่ะ
ฮะ ครับ
แต่ว่าจะต้อง present นะ
ใช่
กับชุดชั้นในของตัวเองในแต่ละคอลเลกชันให้เด่นที่สุด
ครับ
ไม่ว่าหน้าของเราจะสวยขนาดไหนแต่คอลเลกชันของชุดชั้นใน
ใช่
by Sabina ต้องเด่นที่สุดค่ะ
อ่าโอเค
หนูเชื่อใจพี่มากเลยค่ะ
สอบถามกันหน่อยไหมแต่ละคนนี้เป็นมายังไงการถามชื่อกันหน่อยนะฮะคนแรกชื่ออะไรครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ชื่อสีตา
ชื่อสีตานะฮะ
พี่สิตา
เราชื่นชอบแฟชั่นการแต่งตัวอยู่แล้วหรือเปล่าฮะ
ก็ ชอบค่ะชอบแบบพิธีกร <laughs>
ชอบแบบพิธีกร
คนนี้หรือคนนี้คะ เดี๋ยวจะแยกไม่ออก สองคน
ชอบสองท่านเลยแล้วทำไมวันนี้เราไม่แต่งแบบนั้นมาฮะ
นั่นไง อุ๊ย
มาแบบเรียบง่าย
มาแบบเรียบง่ายมากับแฟนไงลองเที่ยวคนเดียวดิโอ้ยเปรี้ยวมากับแฟนมาด้วยไง
เออ พี่ <laughs> ดุมดุมเชื่อเลยดุมดุมแน่นอน
แต่งตัวเรียบ เอ่ออ่ะต่อไปครับบอกชื่อเราหน่อยครับ
แคทค่ะ
ชื่อแคทที่แปลว่าแมวถูกไหม
Yes.
โอ้ย
Yes
แมวนี้มีแมวเดียวเลย
ทำไมคะ
โดเรมอนเลยร่างเนี้ย
<laughs>
ร่างเดียวเลย ดูจากการแต่งตัวเขาพอได้นะแฟชั่นวันนี้เขาก็โอเคอยู่
เออ
คนโอ้โหมาด้วยกันมั้ยเนี่ย
<laughs> ดูจากอะไรคะ
แบ่งกันกินบ้างนะแบ่งกันกินบ้างไม่ balance เลยสองคนนี้
โอ้ยดู
ชื่ออะไรครับ
เบียร์ค่ะ
ชื่อเบียร์พ่อชอบกินหรือแม่ชอบกินครับถึงชื่อนี้
คบกันคนละครึ่งทาง
คนละครึ่งทางโอเคเดี๋ยวแฟชั่นเดี๋ยวเราแต่งตัวนะ
เออ ค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
โอ้โอ้
ไม่ต้องกลัวไม่ขนาดนั้นครับ
โอ้ ไม่ใช่ค่ะตัวพี่ตั้ม
ชื่อนุ้ย อยู่ปีหนึ่งเป็นรุ่นน้องเราให้เกียรติเราเลยเรียกพี่นะครับผมชื่ออะไรครับ
เมย์ค่ะ
ชื่อพี่เมย์นะครับผมพร้อมไหมกับการแต่งตัวของเราวันนี้
ค่ะ
โอเคครับ
พร้อมค่ะ
คุณพี่ทราบชื่อกันแล้ว The Masked Singer เคยดูใช่ไหมฮะ
ดูค่ะดูจะไปประกวดด้วย
โอ
จริงปะเนี่ยพี่ใช้หน้ากากอะไรครับถ้าไปประกวด
้
หน้ากากส้มค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นหน้ากากส้มครับ
เพราะว่าเป็นผลไม้ที่ใครก็ชอบกินค่ะ
โอ้ย
เอาง่ายๆอยากโดนกินว่างั้นเถอะ
เอ้ย
โอ้โหอย่างนี้เราก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าพี่ครับยังไงฮะ
ค่ะ เดี๋ยวให้ คุณตั้ม
ครับ
เลือกเลยค่ะ
ว่า
สุ่มเลยค่ะ
สุ่มเลย
เริ่มที่คนแรก คนแรกหยิบให้เลย
ผม
ไม่เป็นไรค่ะ
ผม
ให้เขาเดินมาเลยค่ะ คุณตั้มให้เขาเดินมาเลยค่ะ
เชิญครับคนแรกเชิญครับ นี่โอเค
เลือกเลือกเลยค่ะ
โอเคครับ เลือกคือเราเอาไปวางให้เขาอ๋อให้เขา อ๋อ
ให้เขามาเลยค่ะ คนที่สองค่ะ เลือกเขาไปตรงไหนดีคะคนที่สอง
คนที่สองนะฮะ อยู่ตรงไหนดีครับโอ้โหเวทีเราแคบไปเลยครับเจอคนที่สอง มาตรงนี้มาตรงนี้ครับมาตรงนี้
ข้างหน้าไหมข้างหน้า
มาตรงนี้มาตรงนี้
ตรงนี้อ่ะ
อ่า
คนที่สามค่ะ น้องเบียร์
คนที่สามเอาตรงนี้เลยครับตรงนี้
น้องเบียร์
อ่า
แล้วก็ น้องนุ้ย
ข้างหน้าสุดยังไม่มีใช่ไหมคุณพี่ข้างหน้าสุดเลยครับคุณพี่
เชิญค่ะ
เอาหน้าสุดนู้นหน้าสุดนู้น
ค่ะ
ของพี่ตรงนี้ครับ
ค่ะ
อ่าของน้องตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะมีเวลาพอสมควรนะคะ
โอเค
ประมาณสามชั่วโมงเศษๆ
ผมกลับบ้านก่อนนะพี่สวัสดีครับ
<laughs> ล้อเล่น
สามชั่วโมงบ้าบอยาวกันเหลือเกิน
พอประมาณเดี๋ยวเราจะให้เปลี่ยนต้องรีบกันนิดนึง
ครับ
อย่าทำชุดชั้นในเสียหายนะคะ เดี๋ยวเราดูกันเราได้คับอะไร
ครับ
ถ้าเสียไม่ได้เราบอกทีมงานนะคะ
เอาล่ะ
พร้อม ขอ music หน่อยค่ะ ต้องมีท่าทางด้วยนะ เร็วต้องใส่ให้ครบนะคะ เร็วค่ะ ใส่ทุกชิ้นค่ะ ต้องใส่ทุกชิ้น
โอ้ยสีชุดชั้นในเราแมทมากเลยนะ
โอ้โห
สีชมพูเนี่ยเข้ากันมาก
เดี๋ยว ตัวเอง ตัวเอง
โอ้ ที่คาดผมไหมเอาไหม เอาโทษครับเปลี่ยนจากกระโปรงเป็นผ้าคลุมรถได้ไหมฮะอันนี้
ว้าว
อันนี้ไม่พอครับพี่
ทำไมเขารู้ว่าคนนี้จะได้
เห็นไหม
โอ้โห
สุดยอดเน็บเป็นผ้ากันเปื้อนออกมา สุดยอด งานแฟชั่นคืองานศิลปะนะครับยังไงก็ได้
ใครได้ป๊อปก็ต้องถือป๊อปนะคะ
อ่า
อันนี้มันจะต้องอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
เออ
ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย ใส่ได้อยู่แล้วค่ะ
ใส่ได้สบายหุ่นเราสลิมมากเป็นยังไง
ใจเย็นๆ
เป็นยังไง ลุ้นกันหน่อย ลุ้นกันหน่อย โอ้โห
โอ้โห
พอดี ใส่ข้างนอกใส่ข้างนอกใส่ข้างนอกแฟชั่นใหม่ใส่ข้างนอกเออ
หมดหรือยังคะหมดแล้วยืนโพสใส่ใส่ข้างหลังใหม่
เออ อันนี้ดูเป็นแฟชั่นแถวๆของแสนแสบนะจะมา ข้างหลังนู้นมีกระเบนบานด้วยฮะ
ยืนโพสเก๋ๆไปก่อน ยืนโพสเก๋ๆไปก่อน
เออ
โอ้โห เซเลอร์มูนน่ารักมากเลยค่ะ หน้ากากเซเลอร์มูน
ใส่เลยว้าว โอ้โห เหมือนมาดรีมเวิลด์ สุดยอดครับ อย่าลืมนะเดี๋ยวเราจะมีการ present ชุดของตัวเองด้วยคิดไว้ในใจเลยนะครับว่าการแต่งกายของเราออกมา ด้วย เขาเรียกว่าด้วยจากการครีเอทีฟแบบไหน โอเคครับกลับประจำที่ครับ อ่าฮะ
ใครอะคะ ใครอยู่บนนี้เต็มไปหมดเลย
ใช่
โอ้โห
แฟชั่นของแต่ละคนเรารู้เลยว่าแต่ละคนโตมาแบบไหน นะครับ
<laughs>
คนนี้ลองเดินมาข้างหน้าครับ อ่าหันหลังนิดนึงครับ อ่าไปหน้าปากซอยเท่าไหร่ครับ ใช่เลยอ่ะ โอเคนะครับ อ่ะเราจะเริ่มให้ present กัน
ค่ะ คณะกรรมการก็คือจะเป็นคุณตั้มนะคะ
ผมเองผมจะเป็นคนตัดสินผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
จะต้องโดดเด่นที่สุดคือชุดชั้นใน
ครับ
by Sabina เพราะฉะนั้น
โอเค
โดดเด่นกับการ present ด้วยนะคะ
คนแรกครับขอเชิญนะ
music มาเลยค่ะ
จากการเดินของเธอ บอกเลยว่าอย่าอินเกินอย่าอินเกิน
และหมายเลขสองค่ะ
หมายเลขสอง บอกเลยท่านี้ดีก็ทำไม่ได้ พี่ลูกเกดได้กล่าวไว้ นะครับ
หมายเลขสามค่ะ
นะครับ สะบัด
ใจเย็นๆค่ะ
สะบัดผ้าเล็กน้อย โอ้โห
หมายเลขสี่ค่ะ
เดินยังไงเดินเออโพสหน่อย
โอ้
เออเออ
อันน่ะ
เออรับด้วยรับด้วย
ได้ยัง หมายเลขห้าค่ะ
เชิญครับ นี่วรานนท์ไทยแลนด์
และหมายเลข หมายเลข หมายเลขเขายังไม่เข้านะคะ
ยังเขาปลุกอยู่ใจเย็นๆดิ โอเคนะฮะ
แซวแซวแซวเล่น แล้วหมายเลขหกค่ะ
นี่
เสร็จแล้วมูนมีไฟแป๊บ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 
ผมไม่รู้จะคอมเมนต์ยังไงกับแฟชั่นของแต่ละคนเลยทีเดียว เอาล่ะ
ต้องถาม costume ของเราดู
เรียบร้อยนะครับสำหรับแต่ละคนต้องมีการพูด
ค่ะ
present ไหมหรือว่าแค่นี้ตัดสินเลย ไม่ฮะพอแล้วใช่ไหมตัดสินเลยนะ
ดีนะทุกคนยังใส่หน้ากากอยู่
ใช่ อันนี้เนี่ย
<laughs> ไก่หลอก
นะ แนะนำทีละคนด้วยใช่ไหมอ่ะคนแรกถามหน่อยครับกับแฟชั่นของเรานี่ได้แต่ใดมา
แรงบันดาลใจค่ะ หนุมานพูดไม่ชัดเลยนะคะ
เอ่อถอดหน้ากากเลื่อนหน้ากากขึ้นนิดนึงครับ
ค่ะอย่าให้เขาเห็นหน้านะคะ <laughs> หนักกว่าเดิม เดี๋ยวค่ะเอาคือโทษนะคะ
ผมได้ยินแล้วเขาบอกว่าแรงบันดาลใจของเขามาจากนิวยอร์ก
อันนี้ค่ะ
นิวยอร์ก นิวยอร์กมีรามเกียรติ์ด้วยเหรอครับ
<laughs>
ทำไมถึงมาจากนิวยอร์กฮะ ขอบคุณสำหรับคำตอบครับคิดไม่ออกครับดีมากๆครับผมขอเชิญครับกับที่ครับ
เย้ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
คนที่สองฮะแรงบันดาลใจครับในแฟชั่นของเรามีตะเบงมานด้วย
ยังไงคะ
ไปจ่ายตลาดค่ะ
ไปจ่ายตลาด
อ๋อนี่คุณเดินไปจากตลาดชุดนี้เหรอครับ
แล้วก็เลยคว้าไก่
น่ารักมาก ตลาดไหนที่คุณเดินครับเนี่ย
ตลาดแถวบ้าน
ตลาดแถวบ้านอยากเห็นแฟชั่นที่ตลาดนั้นเหลือเกินขอบคุณมากๆครับแฟชั่นไปเดินตลาดอ่ะ
หมายเลขสามค่ะ
แบบเอยเหมือนกับสไตล์แบบอีสานแบบที่ชิงร้อยชิงล้านแบบแต่งตัวตลก
อ๋อ
แต่งตัวตลกตลกสไตล์พี่ตุ๊กกี้ ชีวิตจริงพี่ตุ๊กกี้ก็ไม่น่าแต่งนี้นะผมว่า
<laughs>
เอออ่ะคนต่อมาครับ
เชิญค่ะ
หน้ากากของเราครับ
หน้ากาก
ระวังขนมันเข้าปากดึงขึ้นนิดนึง
<laughs>
ครับ
เอ่อหน้ากากแมวเหมียวค่ะ ค่ะแรงบันดาลใจค่ะกับ
ก็ชื่อแคทนะคะ
ชื่อแคท
อ๋อ
ก็เลยเป็นหน้ากากแมวเหมียวแค่นี้
อ๋อแค่นี้แหละ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะดูมีดูมีอะไรเยอะขึ้นเลยค่ะ
ขอเชิญคุณพี่วรานนท์ครับ
ค่ะ
present หน่อยฮะกับชุดของเราในวันนี้
ก็คงเป็นหน้ากากแฟนตาซีที่ใช้ในการประกวด The Masked Singer ซีซั่นต่อไปค่ะ
โอ้
ซีซั่นต่อไป
Sabina เราทำให้ที่นี่มีแรงบันดาลใจ
บอกเลยนะซีซั่นต่อไปนะครับถ้ามีการแต่งตัวเป็นหน้ากากแบบนี้รับรองนะเรตติ้งพุ่งแน่นอนนะฮะพุ่งลงอย่างฮวบเลยทีเดียวล้อเล่นนะครับผมอ่ะขอเชิญประจำที่ครับ
<laughs> ค่ะ
คนสุดท้ายครับเธอเป็นเซเลอร์มูนมาในคาบของคนตัดอ้อยด้วยตรงนี้อ่ะว่าครับ
ค่ะ แรงบันดาลใจค่ะคนสวย
อ๋อ แรงบันดาลใจมาจากการไปทะเลค่ะ
ไปทะเลเหรอครับ
อ๋อลายดอก ดอกตรงไหนวะ
เราไปทะเลชุดนี้วันหลังหนูไปทะเลหนูถ่ายรูปลงไอจีแท็กมาทีเถอะ อยากเห็นแฟชั่นไปทะเลชุดนี้จริงๆขอบคุณมากๆฮะ
ขอบคุณค่ะ
บอกเลยว่าตอนนี้ตัดสินใจลำบากมากๆนะครับแต่ละคนนี่
กรรมการ
บอกเลยว่า ผมอึ้งกับแฟชั่นของเขาเอาล่ะถึงเวลาตัดสินละ
ค่ะ
ผมจะให้นะคนที่ได้เป็น The Masked Singer by Sabina ในวันนี้ คนคนนั้นได้แก่ โหดนตรี ได้แก่
โอ้โห
ตอนนี้คะแนนสูสีกันมากแต่ถ้าใครเต้นแรงผมจะให้รางวัลนั้น เต้นต่อเลยทุกคน
ขอเต้นแรงแรง
เฮ้ย โอ้โห ดูแล้วไม่มีนักเต้นเลยขนาดอยู่ในหน้ากากยังอายเลยคิดดู
ตอนขึ้นมาไม่ได้ใส่หน้ากากไง
อ่า เอาล่ะ คนที่ได้เป็น The Masked Singer by Sabina ได้แก่ หน้ากาก
หมายเลข หมายเล
หน้ากากแมวเหมียวครับผม
เย้
เดี๋ยวเราจะมาบอกเหตุผลกันว่าทำไมเขาถึงได้นะฮะ
ค่ะ
ด้วยนะครับ ชุดชั้นในของเขานะครับโดดเด่นขึ้นขึ้นมาข้างหน้าครับ โดดเด่นมากๆนะครับ
ค่ะ
มันเข้ากับขนาดเขาพอดีด้วย นะตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
และด้วยสีเสื้อกับสีชุดชั้นในเขามันตัดกันพอดีมันทำให้
เออ
เขาเรียกว่าตัว Sabina นั้นโดดเด่นขึ้นมา
เขาเข้าใจ present นะเขาสวมชุดชั้นในไว้ด้านนอก
เขาใจพี่เซน ใช่
present ออกมาแบบอย่างชัดเจน
ปกติคนคนปกติเขาจะใส่ชุดชั้นในไว้ข้างในอันนี้คนไม่ปกติครับเขาเลยใส่ไว้ข้างใน
ข้างใน
แค่นั้นเองนี่คือเราชอบความคิดของเขามีความแปลกใหม่นะและทุกอย่างดู
ค่ะ
match เห็นไหม match เข้ากันหมดนะฮะมีอย่างเดียวไม่
ค่ะ
match
ยังไงคะ
ตัวเขาครับผมไม่ match ชุดเท่าไหร่แต่โอเคครับโดยรวมแล้วถือว่าเธอเป็น
ค่ะ
The Masked Singer by Sabina ในวันนี้ครับผม
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ครับรางวัลที่หนึ่งนะฮะ ถ่ายรูปร่วมกันสักเล็กน้อยนะสำหรับคนได้รางวัลที่หนึ่งขอเชิญครับ กล้องไหนฮะ รวมกันเลยใช่ไหมฮะโอเค เราถือเลยดีกว่าครับโอเคครับ ขึ้นข้างหน้าเลยครับ
尊敬的顾客朋友请注意，请宋丹元女士、
โอเค
宋丹
ซซ้อนไหล่กันนะครับ
和熊
ซ้อนไหล่นะครับโอเค
熊林女士出来集合，大家在此等待。宋丹元女士、宋丹元女士和熊林女士、熊林女士，请出来集合，大家在此等待。谢谢。
ขยายแถวนิดนึงนะฮะโอเค พี่ถ่ายรูปเสร็จแล้วเหรอครับน่ะไวมากเลยครับโอเคขอบคุณทุกท่านมากนะฮะสำหรับการขึ้นมาเล่นเกมกับเรา
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวค่ะ ขออนุญาตเอาชุดคืนด้วยนะคะ อย่าเอากลับไปเดินตลาดนะคะ
แหม
ไม่ได้
เอาไปก็ดีนะครับผมอยากเห็นเขาใส่ในทะเลครับที่ตรงนี้
ขอบพระคุณค่ะ นะคะ และตอนนี้ค่ะ พวกเราจะมาเซลฟี่พร้อมๆกับพี่ตั้มเลยดีไหมคะ
โอ้โหมีแต่คนอยากถ่ายรูปครับ ดีใจเหลือเกิน
อ่ะทุกคนขยับไปเข้ามาใกล้ๆค่ะ ขยับเข้ามาใกล้ๆ
ครับ
ขยับเข้ามา
ขยับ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 
ขยับเข้ามาเลยค่ะ ผู้บริหารเซลฟี่สองนิ้วได้เลยนะคะ
เชิญนะครับเชิญครับเชิญครับ
ขยับเลยค่ะ
ครับ
ด้านหลังขยับเลยค่ะ เดี๋ยวขยับนิดนึงนะคะ
เข้ามาถ่ายรูปร่วมกันได้นะครับเข้าใกล้ผมได้ครับผมฉีดยาแล้วนะครับไม่กัดนะฮะ
ขยับเข้าไปเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
เอานะ
โอ้ยต้องบอกว่าเดี๋ยวพี่ตั้มจะกลับแล้วนะใครไม่เซลฟี่ตอนนี้ไม่มีลงใน ไอ จี นะคะ
ครับ เชิญครับ
ชิดเลยค่ะชิดกันเลยค่ะ
ยกป้ายขึ้นมานะครับ
ขยับเข้าไปใกล้ๆเลยนะคะ ขยับเข้าไปใกล้ๆเลยค่ะ
ยกป้ายขึ้นมาฮะ
มองกล้องกลางก่อนนะคะ
โอ้เงียบมากครับหนึ่งสองสามเฮ้เลยครับหนึ่งสองสาม
เฮ้
ครับโอเคหนึ่งสองสาม
สองสามเฮ้
สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะเอ๊ะตอนแรกบอกว่าไม่อยากเซลฟี่นะ
ครับ ใช่
คุณแม่ท่านนี้เลยค่ะ
ผม
ด้านนี้เลยค่ะ
ผมนั่งแล้วผมไม่อยากลุกแล้วตอนนี้
เหรอคะ
ลุกไม่ขึ้นนะโอเคนะฮะขออนุญาตลุกแล้วนะครับ
อนุญาตนะคะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวขอ
ครับครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่ตั้มบ้างดีกว่าเมื่อสักครู่นี้
ครับ
แอบเห็นต้องบอกว่าทั้งรอยยิ้มสนุกแล้วก็ฮามากๆต้องบอกว่าตัวจริงน่ารักมากๆเพิ่งเคยเจอครั้งแรกนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
สองร้อย
สองร้อยเหรอเดี๋ยวผมให้เยอะกว่านั้นอีกครับพี่
อันน่ะให้เท่าไหร่คะ
แลกกับไลน์พี่ได้ไหมครับ
อันน่ะอย่าค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคลับเอาไปลงในพันทิป
ฮะไปครับไม่เป็นไรครับดีครับจะได้มีกระแสครับผมไม่ต้องกลัว ไม่เป็นไรครับ
ตายแล้วอ่ะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราให้พี่ตั้มเนี่ยแนะนำตัวนิดนึงเกี่ยวกับผลงานตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามีสี่โพธิ์ดำใช่ไหม
ใช่ครับสี่โพธิ์ดำการละครครับทุกวันจันทร์หนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาทีทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
ทำไมแอบเห็นแอบเห็นในตัวละครทำไมแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วบอกว่าดูดุมๆมากเลยอ่ะ
อย่าเรียกว่าแอบเห็นเลยครับเรียกว่าเห็นกันเกือบทุกวีคนะครับในการแต่งหญิงก็ต้องบอกว่า
<laughs>
เอ่อเราคงคง แต่งออกมาแล้วสวยมากจริงๆตรงนี้
ใช้คอลเลกชันไหน
คนดูชื่นชอบมากเพราะว่าเวลาทุกครั้งที่เราแต่งหญิงเนี่ยเรตติ้งจะดีมากในในรายการเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลย
อ่ะฮะ จริงเหรอ โอ้
ชอบนะครับให้เราแต่งหญิงบ่อยๆนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีนะมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการมอบเสียงหัวเราะให้ความสุขกับคนดูโดยเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นคนจะเข้าใจผิดว่าเราเป็นหรือเราไม่เป็นเราไม่ได้โฟกัสตรงนั้นแต่คนดู happy มีความสุขเราโอเคมาก
happy ไหมคะ
โอ้โหเสียงดังมากๆคนที่นี่เสียงดังจริงๆครับ
หืม โอ้ ใช่เสียงดังจริงๆอะไรค่ะณตอนนี้นะคะณโอกาสนี้ค่ะขอกราบเรียนเชิญคุณสุชาติชัยมงคลผู้จัดการสาขาห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่นะคะขึ้นถ่ายภาพด้านบนเวทีนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะคะ ขอกราบเรียนเชิญคุณจันทิราพรหมใจค่ะหัวหน้าเขตการขายบริษัท Sabina ฟาร์อีสจำกัดนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะคะ และคุณกิตติพงศ์ สิปิยารักษ์ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ค่ะ ตรงกลางเลยนะคะ ในวันนี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับสาวๆค่ะ ทุกๆคัพไซส์ทุกๆคอลเลกชันนะคะ ต้องบอกว่าเรามีหลากหลายคอลเลกชันค่ะ และก็มีโปรโมชั่นอยู่ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ของพี่ตั้มนะจ๊ะ อย่าเพิ่งรีบกลับไปไหน เดินชมสินค้ากันก่อนเพลินๆได้นะคะ วันนี้โปรหนึ่งแถมหนึ่งก็อยู่นะจ๊ะ แล้วก็มีโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอเสียงปรบมือขอบคุณคณะผู้บริหารของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ และขอบคุณพี่ตั้มสุดหล่อของเราด้วยนะคะ พี่ตั้มวราวุธเดอะสตาร์ ขอบคุณนะคะ ฝากผลงานด้วยนะคะ